ส่งงานครับ Honda Accord Gen 8 นะครับ เครื่อง 2.0 คันนี้ล้อ 18 นะครับ คันนี้เป็นลูกค้าเก่าครับ เคยทำโปร 5,000 ไปแล้ว ได้สัก2 ปีแล้วครับ รถใช้งานมาพอสมควรแล้ว วันนี้เข้ามาตั้งวาล์วชุด 1,500 นะฮะ ก็ลูกค้าเก่า เคยจูนแล้ว ตั้งวาล์วใหม่ก็จูนเก็บให้ใหม่นะครับ จูนฟรีนะครับ อันนี้จูนเสร็จแล้วเก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้หมดแล้วนะครับ อ่ะ หลายคนคงสงสัยว่าทำไมเคยจูนแล้วตั้งวาล์วมาใหม่ทำไมต้องจูนเก็บใหม่ รถมีการสึกหรอไปเรื่อยๆนะครับ เครื่องยนต์มีการสึกหรอไปเรื่อยๆ ระยะเวลาใช้ไป 40,000 50,000 60,000 70,000 โล ก็สึกหรอไปเรื่อยๆครับ พอตั้งวาล์วมันก็ไม่ได้ถึง 100% พอดีหรอกนะฮะ ถึงเวลานั้นมาก็ผมก็จะจูนเก็บให้หมดทุกครั้งนะครับทำไปลูกค้าจะตั้งวาล์วอีกสัก 4-5 รอบ ก็จูนเก็บฟรีครับ ไม่คิดเงินเพิ่มอยู่แล้ว เพราะจัดชุด 5,000 กับผมไปแต่แรกแล้วนะ โอเค จับ AF ไฟแบนเหมือนเดิมครับ จับส่วนผสมนะครับ น้ำมันกับอากาศ คันนี้คิดว่าน่าจะใช้น้ำมัน e85 นะ เป็นหัวฉีดเดิมนะครับ โอเค ก็เหมือนเดิมครับ จูนถนน จูนจริงนะครับ ผมเป็นคนจูน เป็นคนเก็บค่า จูนเสร็จส่งรถให้กับลูกค้าเป็นคนลองด้วยกันนะครับ มาจูนกับเรา P-Tuned ไม่ได้จูนแบบเอาคอมมาเสียบ10 นาทีอ่ะฮะ แล้วก็ลงไฟล์รับเงินนะครับ ปล่อยลูกค้ากลับ ไม่ อันนี้ไม่ใช่เรานะ โอเค เหมือนเดิมครับ เปิดแอร์นะครับ เกียร์ดี มาดูกันครับ พี่เบิ้มของ Accord นะครับ เครื่อง 2,000 นะครับ เกียร์ออโต้ล้อ 18 ลองดูว่าอัตราเร่งจะเป็นยังไงนะ ไปไมล์ 200,000 กว่าแล้วด้วย เป็นไงครับ ดูรอบฟ้าซะก่อน เครื่อง 2.0 นะ โอเคร้อยแล้วคันนี้ดึงอย่างดีอะครับ ด้วยน้ำมันด้วยแหละนะครับ ก็โอเคครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ Accord 2.0 นะครับ Gen 8 Gen 9 นะครับ ลองดูครับ ว่าอัตราเร่งแตกต่างจากรถท่านยังไงนะฮะ คันนี้ก็ถ้าเมื่อกี้ดูคลิปตอนรอบเดินเบาก็จะต่างนะครับ ไม่ใช่ของเดิมโรงงานนะ อันนี้มีอาการสั่น ก็ปรับช่วยเรื่องสั่นด้วยนะครับ แต่คันนี้ยางแท่นเครื่องก็เริ่มแย่แล้ว เวลาพอหักพวงมาลัยซ้ายขวาเนี่ย รอบตกเยอะนะฮะ เป็นเพราะยางแท่นเครื่องด้วยนะครับ แต่ถ้าจอดนิ่งๆ สั่นน้อยลงชัดเจนครับ โอเคครับ ส่งงานครับ ขอบคุณครับ